เอ้ยทุกคนพร้อมไหม
พร้อมแล้
พร้อมแล้ว
ไอ้อย่างนั้นเรามาเต้นกันสักหนึ่งบทเพลงชู
ว
เออ
มือขึ้น one two three four เตียว
เอ้ย
เออ
เตียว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 ไปไปไปโอ้โอ้โอ้
เออ
โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้โอ้โอ้
เออ
เพื่อน
โอ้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 
เออ
จ้าจ้าจ้า
เออ
โอ้
โอ้
ปู
โห
ย
ใครระเบิดแก๊ส
ด พวกคุณแอโรบิกกันเพียงพอแล้ววันนี้เราได้รับภารกิจในการมาส่งไปรษณีย์ทุกคน
ครับผม
อ่า
มีประสบการณ์กันมากมายนี่ขอตั้งชื่อแก๊งไปรษณีย์นี้ว่าแก๊งไปรษณีย์เอื้ออาทร
โอ้โห
บอกเลยว่าผมประสบการณ์โชคโชน
เพราะว่ามีแต่ลุงๆป้าๆทั้งนั้นเลยที่มาส่งนะคะ
ไม่เดี๋ยวก่อนคือคือลุงป้าป้าอันนี้เข้าใจแต่ไอ้ปากเขียวนี่คือไปรักษาก่อนไหมเป็นอะไรนะ ดีซ่านเหรอ
ติดเชื้อหรือเปล่าเนี่ย
มันเป็นแฟชั่นใหม่แฟชั่นวีค
ไม่อ่ะผมว่าคุณไม่ใช่คนคุณคือปลาดุกแน่นอนดูจากหงอนข้างๆสองอันแล้ว
เฮ้ยอย่าเวียงอย่าเวียง
นี่คิ้วนี่คิ้วผม
อย่า
หยุด
ไม่ไหวนะ
ปล่อยป้าลง
นี่เราจะทำลาย
อืม
โอ้
โอ้โห
สถานการณ์พวกนี้โดยการใช้ตดของเรานั่นแหละ
เออ
เอ้ย
โอ้โหโอ้ย
โอ้โห
โอ้
วันนี้สงสัยขี้ไม่ออกแล้วเนี่ยมันมันไม่ตดเลยเพื่อนเดี๋ยวขอขอลองใหม่ขอลองใหม่
เป็นลม ไหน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 
โอ
โอ้
้
พลังรุนแรงดุจดัง
บอก
โอ้ชัก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เลยว่า
แมกนัม
อยากรู้
เหม็น
โก
ว่าไอ้คนไอ้คนที่ยืนโบกมือเนี่ยถ้าสมมติเราไปตกใส่มันมันจะเป็นอะไรปะ
มาก
เฮ้ย jubjang ลองดิ คนบาป พี่ไม้ตายแทน
โอ้โห
เขาไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เขาทานทนเขาทานทน
เขาทนกลิ่นไงเขาทนกลิ่น
หยุดก่อนค่ะทุกคนหยุดเล่นก่อนฉันเป็นหัวหน้าไปรษณีย์ไทยที่นี่นะคะทุกคน
ครับผม
แล้วเราต้องทำยังไงล่ะครับป้าหัวงอก
ทุกคนนะคะจะต้องส่งไปรษณีย์ให้กับคนในเมืองนี้เข้าใจไหมคะเอาล่ะก่อนอื่นเนี่ยไปดึงคันโยกบริเวณตู้ตรงนั้นก่อนค่ะจะมีไปรษณีย์หลุดออกมา
นี่เหรอ
ได้ครับป้าไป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 
ไปเลย
ไปกินดึงหน่อย
ได้เลย
ฮึบ
เอ้า
พี่นั่นคอแจง
jubjang ก็
ฮึบเอา
ดึงเอาเออได้แล้ว
เย
เออ้
เมื่อได้กล่องไปรษณีย์มาแล้วนะคะก็ให้เอาไปไว้ตามจุดต่างๆค่ะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่นี่นี่เราต้องเอาไปส่งที่ก่อนส่งที่พนักสำนักงานใหญ่
นี่เหรอ
นี่เหรอ
สำนักงานใหญ่ส่งเข้าไปอุ้ยอุ้ยนี่
โอ้
นี่พี่กิต
ออกมาออกมา ออกมา
ได้ตังค์
พี่กิตทำใจดีๆไว้
โอ้ย โอ้ยมือติดมือติด
หนูจะทำให้พี่กิตตายอย่างสงบ
เอ้ยดึงเออเออ
ให้ทุกคนช่วยพี่กิตดึงออกมา
เออ
ดึงออกมา
ตะกิดเป็นไรเนี่ย
มือติดมือติดโอเคออกมาแล้ว
โอเค เรียบร้อยแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้ว
เฮ้ยเราจะ
เท่านี้แหละค่ะคือการส่งไปรษณีย์ของที่นี่เอาล่ะขอให้คุณโชคดีกับการส่งไปรษณีย์นะคะ
โอ้ แก
นี่เด้อถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราพร้อมที่จะไปรับใช้ประชาชนแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
ดูจากพุงขาวๆของฉันก็รู้ว่าฉันเนี่ยพร้อมมาก
เฮ้ยเราไปเกาะรถไว้ให้ดี
มา
โหนโหน
ก่อนนะฮะ
ผมเตรียมตัวขับรถแล้วกลับเออไป
ได้เลย
let's go โอ้ย
โอ้รถ
อะไรกันเนี่ยโอ้ย
พี่กิต
รถหนักจัด
ทำไมมันเป็นแบบนี้
เออเกาะกันดีๆดิ
นั่นขับรถเหรอ
เอ้ยแป้งแป้งจะไปเกาะคันโยกดิแป้งอย่าเกาะคันโยก แป้งอย่าเกาะคันโยกดิ
jubjang
เป็นไงบ้าง
คุณขับอะไรน่ะ
หัวแตกเลย
ผม
โอเคโอเคโอเคเราเราต้องขับคนเดียวเราต้องขับคนเดียวมาเดี๋ยวฉันจะเป็นรับหน้าที่ขับเองทุก
จริงๆแล้วผม แล้วผมป้าสีขาว
อ่ะไป
คนเกาะรถไว้เกาะรถไว้
ผมก่อหลัง
ผมก่อนแล้วผมก่อนแล้ว
แล้วคุณจับมือผมไว้ทำไมอะ jubjang คุณปล่อย ฮึบวิธีการขับนี่ก็ง่ายๆก็แค่เอามือไปแตะไว้ที่คันโยกและจากนั้น
ขอโทษ
ผมว่าลำบากกว่าเดินไปไปกว่าไหม
ไหนคันโยก ไหนคันโยก
ไป
เอ้ย เอ้ยรอด้วย ไปไป
ประกาศประกาศประชาชนทุกคนโปรดทราบตอนนี้แก๊งลุงป้ามาส่งไปรษณีย์แล้ว พี่กิตพี่กิตไม่ขึ้นรถมาดีๆ
คือนั่งรถได้ผาดโผนมาก
นั่งไปอย่างนี้ทำไมนึกว่าถุงขยะคนนี้เขามีงานให้เราส่งของกับเพื่อนมาเดี๋ยวเราไปดึงคัน
ไหนอ่ะ
ไหน
โยกก่อน นี่จึงวิธีการที่จะส่งของเราจะต้องมาทำการ register พัสดุตรงนี้เอาละ
ครับผม
ติ้ง
อุ้ย
อุ้ย โอ้ยเอาของขึ้นรถเอาของขึ้นรถ
ไหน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 เขาให้ไปส่งที่ไหนอะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พัสดุอันนี้ได้ข่าวว่าจะเป็นเอ่อของร้านสะดวกซื้อค่ะ
อ๋อเอาของขึ้นรถ
อ่าวิร้านขายของชำนี่นะมามาพวกเราขึ้นขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ฮึบฮึบ
ไปไป
โอเค
ก่อไว้ก่อไว้ขอก่อไว้ก่อก่อ
ขอเรียบร้อย
เอาไว้
ไว้
ไปเลย
ก่อไว้ไปขับไป
ไปทางไหนครับ
ร้านขายของชำอยู่ไม่
ข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้าไง
ไกลอีก
ได้เลย
ข้างหน้าไง
เจ็ดสิบสองเมตรฮึบ
คุณให้ผมขับใช่ไหม
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
เอา
ผมถึงแล้ว
แป๊ก
คุณอย่าทิ้งกล่องไปซะดิ นี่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 ส่งส่งส่งไป
ส่งกรุณาวาง
พี่ไม้พี่ไม้มาช่วยหน่อยกล่องไปรษณีย์ยังไม่ได้เอาลงมาจากรถเลยเนี่ย
เออโอเคเรียบร้อยครับ
โอ้ดีมากครับ
แล้ว
เนี่ยส่งไปรษณีย์อันนี้
แล้ว jubjang
กล่องหัวหยิก
อย่าขับดีกว่า
มือแจงติดอะ ช่วยแจงหน่อย
โอเคช่วย jubjang ลงมา
เอาละทุกคน นี่นี่นี่งานต่อไปมาแล้ว
อะไรอ่ะ
งานต่อไปจ่าหน้าซองว่าไปที่สกีรีสอร์ทเกตโอ้โหมันอยู่แถวไหนกันเนี่ย
อะไรครับ
โอ้ข้างบน
อุ้ย ทุกคนอยู่ข้างบนนู้นเลย
เอ้ยแล้ว
ไปเถอะพี่ไม้
ข้างบนเลยเหรอ
มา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 ไว้ใจฉันเดี๋ยวฉันจะพาทุกคนไปเองแล้วแล้วอะไรทำไมมันเกี่ยวเกี่ยวพันกันอะไร
ผมจะขับ ผมจะขับให้
อ่ะเอาไปเอาไป
ขนาดนั้น
ไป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 เอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ฮึบ
เอาขึ้นมา
ยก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 
ใครจะเป็นคนขับพี่ไม้ขับก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิ
ทางไหนทางไหนทางไหนขึ้นมายังน่ะ
อย่าไม่ เอาไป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 ขึ้นเลยไปเลยไปเลย
ขึ้นมายังขึ้นมายัง
ข้างบนเลยเหรอไปยังไงวะเนี่ย
ไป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 
เออผมจับไปแล้วผมจับไปแล้ว
พี่กินจับดีๆพัสดุนั้นสำคัญมากเขาบอกว่าห้ามแตกเด็ดขาด
เฮ้ยน้ำน้ำระวังน้ำ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมันแตกกระจายหมดเลยพัสดุหรือถังป๊อปคอร์นเนี่ย
ระวังของแตกนะครับถือดีครับผม
โอ้
โอเค เราจะไปทางสกีรีสอร์ท
ถือดีครับผม
เราจะไปแล้วเนี่ยโอ้โหพี่ไม้ฉันว่ามาคนละทางแล้วมันต้องไปทางนู้นดิ
ครับ
เอ้ยคนละ
ทางนู้นเหรอ
ทางที่ขึ้นถนนน่ะอ๋อคุณไปทางนี้ได้เหรอ
ทาง
ได้เหรอได้ปะล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้มันต้องไปอีกขั้วเขานึง
อีกหัวขาวใช่ไหม
ใช่
ไป ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
จับกูด้วย
ขอตั้งลำก่อน
ตอนนี้บอกเลยว่าความปลอดภัยของเราเท่ากับศูนย์เพราะว่า
โอ้ย
นี่คุณไปซื้อใบขับขี่มาปะเนี่ย แล้วดูพี่กิต
พอดียังไม่ยังไม่ทำ
พี่กิตเหมือนกระเป๋ารถเมล์อะตอนนี้เขากำลังแบบทำ
ช่วยกูด้วย
balance อยู่
ทางนี้เหรอแค่นี้ปะ
ผมโอ้ยโอ้
ได้สูญเสียพี่กิตไปแล้วพี่กิตเป็นไงบ้าง
โอ้ โอ้
พี่กิต
โอ้โหขับ
พี่กิตหนูมีวิธีที่มันดีกว่านั้น
ยังไง
เราจะขึ้นไปบนสกีรีสอร์ทได้อย่างปลอดภัย
ยังไงอะ
เราไม่ต้องใช้รถใช้ถนนแล้วมาพี่กิตมา
ไป
เชื่อใจหนู
อ่ะผมพี่
พี่พี่รู้ป่าวว่าไม่กินเหมือนอะไรเมื่อกี้
มาตรงนี้มาตรงนี้
อะไรอะ
คือไอ้ตัวเขียวๆที่ตั้งอยู่ไอ้ไอ้ลูกโป่งที่มันเป็นลมอ่ะ
อะไรหรอ อ๋อไอตัวที่ย้วยๆเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรโอ้
โอ้ระเบิด
โอ้โอ้อะไรอะ
โอเคฉันว่าทางนั้นไม่น่าเหมาะแล้วล่ะเพื่อนไปทางรถเหมือนเดิม
เฮ้ยมาใหม่มาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องจับกันก่อนอย่าเพิ่งจับถัง
มา
เอาจับจับ
เออทุกคนจับจับจับ
มา
จับกล่องไว้จับกล่อง
เราจะใช้เดินทางทางอากาศแทนนะเพราะว่าทางรถฉันว่าไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะ
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
อ่า
พร้อมนะทุกคน
โอเค
พร้อมครับ
ไปวิ
บินไม่ขึ้น
เราจะไปได้ไหมนะ
บินไม่ขึ้นบินไม่ขึ้น
โอ้โหมันหนักไปไหมเนี่ย
โดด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 
โอ้โห บอกเลยว่าลมมันน้อยมากอ่ะเฮ้ยโดดโดดทุกคนโดดทุกคนโดดเออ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 บินแล้วบินแล้วบินแล้ว
โอ้ ลำบากจังเลยอ่ะ
ไปเหอะเดินเดินดีกว่าฉันว่าเดินเดินเร็วกว่าไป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 เราขึ้นไปบนรถดีกว่า
ผมว่าไปรถนี่แหละ เฮ้ยมีรถมีรถคันใหญ่วะ
เฮ้ยเรามีรถเลยเราเราเรามีรถคนส่งของรถส่งของ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงรถบรรทุกรถบรรทุกอันนี้ทำให้ของปลอดภัยแน่นอนโดยการเราจะต้อง
เฮ้ยข้างหลังนี่ กว้างมาก
เอาพัสดุใส่ลงไป คุณ
แป้งแป้งมาขับเลย
ฉันว่านะกล่องพัสดุมันจะยุบยิ่งกว่าไปรษณีย์ไทยอีกแล้วเนี่ยเอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เออ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวผมคุ้มเดี๋ยวผมคุ้ม
อ่ะแล้วจากนั้น
เฮ้ยรถนี้ปลอดภัย
เราก็จะทำการ ขึ้นไปขับรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนพร้อมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้ายไม่ได้ขึ้นเลย
ป้าป้ามัวชักช้าอยู่ใยเนี่ยเร็วๆเราต้องรีบเอาไปส่งพัสดุมันต้องส่งภายในวันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ป้าด้วยรอป้าด้วย ไปเร็วไปเลยไปเลยไปเลย
จับกล่องด้วยจับ
โอเค
ไปเร็ว
ไปแล้
กล่องด้วย
วยิปปี้
let's go
ไปเลยครับ
โอ้โหแล้วดูการขับแล้วดูพี่กิตดิ
อ่ะผม
พี่กิตตลกอ่ะ
ผมขอจับไว้หน่อยขอทัช
แล้วคุณจับแบบหันหลังนี่แล้วดูผมขับนะครับ
ดูข้างหลังดูข้างหลังเอากล่องแตกเอากล่องแตกกล่องแตก
ไอ้กล่องแตก
แตกแล้ว
เอ้ย
จริงเหรอไอ้ข้างในมีอะไรข้างในมีอะไร
ไปเอาของมาใหม่เออไปเอาของมาใหม่
มี
เฮ้ยข้างในมี
มีลูบิกลูบิก
รูบิก
รูบิก
กับแก้วน้ำชาไข่มุก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเอาแก้วน้ำไปกินเลยแล้วกันทุกคนไม่ต้องสนใจแล้วล่ะกล่องนี้มันเป็นกล่องของเรา
ชาไข่มุกสองวัน
ไม่
จับป้าออก
ว้า
พี่กินลงมา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมา
เป็นคน
พัสดุมาใหม่แล้ว
ขับรถขับรถ
อันเนี้ยฉันเอาไปบรรจุมากับมือเลยเพื่อนไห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 น
มาเร็วมาเร็ว
ไป
เร็วขึ้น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 โอ๊ย
ได้เลย
โอ้
อ้าว
ใจเย็นดิเพิ่งถอยดิ
โอ้โหบี้เลย
พี่ไม้ไปคุมพัสดุเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปพร้อมไหมพร้อมไหม
ได้เลย
พร้อมแล้ว
บึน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 
โอ้โห
ระวัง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 
ผมกอดท้ายรถอยู่ผมกอดท้ายรถอยู่โอเคไปได้ไปได้ผมกอดท้ายรถอยู่
ผมผมกำลังผมกำลัง
พี่กินพี่กินดมตูดแจงอยู่อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยทุกคนทางนี้เป็นทางหวาดเสียวหน่อยนะ
เฮ้ยข้างหน้า
เพราะว่าข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยมันมีอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ยบีมาลงมาหลบแล้วหลบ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 
ไหน หลบแล้วหลบแล้ว โอ้
ว้า
ของพัสดุ ไอ้รถคว่ำ
ว้า โอ้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ทำไงอะ
โอ้ย
ความทีกด
สวยแล้วรถคว่ำ
กด
ให้ทุกคนเปลี่ยน
โอ้ย
มันมัน
คันมานี่มานี่มานี่มารถกระบะดีกว่ามารถกระบะ
โอ้ยขับยังไงเนี่ย
โอ้แป้งความทีหายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ย อุ้ยดูดิ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ไม้มันแบบแข็งแกร่งมากอ่ะ
โอ้ย
มันปัดรถบรรทุกพังเลย เราต้องคอยระวังดีๆมาทุกคน คันนี้ปล
อ่า
เรามาแต่ระวัง
อดภัยแน่นอนหายห่วง
โอเคแล้วเกาะแล้ว
ฉันเนี่ยมีประกาศนียบัตรการขับรถดีเด่นมา
โอเคพร้อม
พี่กิตพร้อมนะ
พร้อมแล้ว
พี่กิตอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้ารถ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
โอ้แป๊บนึง
อยู่นั่ง <laughs> พี่กิตไปทำอะไรตรงนั้น
ขึ้นไม่ได้
ก็มันเกาะรถไปไง
มาส่งมาส่งมาเพื่อน
โอเค พี่พร้อมแป้งไป
นี่เร็วๆหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ไม้ขึ้นไปขึ้นไป
เอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ได้ละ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 
โอ้โหลูกค้าโทรมาแล้วเนี่ยบอกว่าฉันไม่ยอมไปส่งพัสดุสักทีเขาจะยกเลิกแล้วเดี๋ยวเราก็โดนตัดเงินเดือนหรอกไปแล้วนะ
ไปเลยไปเลย ไปเลยเพื่อน
ไป
ไปเลย
วู้ฮู้
<laughs> ไม่เกาะรถกันเล่าโถเวรกรรมแล้วไม่เกาะรถ
โอ้ ย เอ้ย ไม้มาไม้มาไม้มา
โอ้โห
อย่าชน
ทำไม แล้ว
สกรูมาเลย
แล้วทำไมไม่เกาะรถกัน
ไปแล้วนะ
คุณแน่ใจนะจับยัง
อ่ะ jubjang กระโดดเกาะไว้เกาะเกาะรถไว้ด้วยเกาะรถเออไปพร้อม
ไป
พร้อมนะ
พร้อม
สาม
เอาเหี้ยแล้วอะไรวะเนี่ย
อะไรอะ
เอาโอเคไปไปไปเอาไม่ไปแล้วไป
ไป
เอาตาย
ว่าปังว่าปัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อีกแล้วนะ
ว่าปัง
โอ๊ย ไอ้พวกไม่ได้เรื่อง
น้ำตาจะไหลหมดแล้วอ่ะพี่
ไอ้พวกไม่ได้เรื่อง
พี่เรามาหยิบดิมันยากเลยเว้ยพี่พี่โคตรยากเลย
มาเกาะรถไว้ ไป
เอา
อุ้ย
ท่อน้ำพัง
เอา jubjang jubjang
เอาแจ๊คขึ้นไป
ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจจุ๊บใจก่อนได้ไปเลย
jubjang มันมันมัน
เอาแจ๊คไปด้วย
jubjang โอเค jubjang พร้อมนะ
ไปเลย รอด้วยเดี๋ยวแจ๊คเกาะข้างหลังแหละมา
เออ jubjang เกาะหลังมา เดี๋ยวเราฟาดแล้ว
รอป้าด้วยไปหลาน
อ๋อ
อุ้ยพี่กีดยังตกรถอีกแล้ว
เอาเอา
เอาของแตก
ก็ โอ้ทีเดียวแตกเลยอะ
มันกระแทกแรงเกิน
ห้ามชน ห้ามขับชน
ไอ้เพื่อนเอางี้ไหมเดินไปส่งไหม
ไม่ได้ดิเราต้องมีรถ
ผมว่า work
โอเค let's go ขับดีๆนะ
โอ้ยทรงดีทรงดี
คนละขับคนละขับขับดีๆ
เฮ้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ
ไอ้รอบนี้ดีรอบนี้ดีอ่า
ไป
บอกเลยว่าคนรับต้องภูมิใจ
เอาแล้วนะทุกคนจับ
อ่า
ครับผม
ให้แน่นนะเรากำลังจะขึ้นสะพานแล้ว
ระวังไม้นะฮะ
ขึ้นเขาขึ้นเขา
เย
ระวัง้ไม้ฮะข้างหน้า
พัสดุของเราค่อนข้างเฮ้ย
แป้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ใครทิ่มใครทิ่มไม้น่ะ
ว้า
เฮ้ยไม่ลดเว้ยไม่ลดไม่ลด
เฮ้ยไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจมันเป็นแค่
ผมยังถืออยู่ผมยังถือกล้องอยู่
โธ่
อุบัติเหตุเล็กๆ
โอ้ ไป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 
อ้าวขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา ขึ้นเขาเฮ้ยข้างบนมีบอลลูนด้วย
โอ้โหหลังเรา
เฮ้ยเราขึ้นบอลลูนไปป่ะเฮ้ยมันมามันมามันมา
ไม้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 ว้า
อุ้ยอุ้ยยัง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 เป็นไงบอกพัสดุได้อยู่เปล่า
โอ้
ได้
ได้อยู่
ลดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะ
ชิว
โอเคฉันกำลังพลิกรถอยู่ฮึบคนบ้าอะไรพลิกรถได้ ไปกันต่อเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสกีอยู่ตรงนั้นเอง
เออข้างหน้าใกล้ใกล้
ๆร้อยกว่าเมตร
เฮ้ย
ใกล้
โอ้ยเพื่อนเอ้ย
เราเราจอดเลยเราจอดเลย
โอ้โห
แป้งอย่าดิฟ
จอดเลยดีกว่า
ผมว่าจอดแล้วเดินไหม
เออจอดแล้วเดินไปเลยจอดแล้วไปไปเอามา
เดินเถอะ มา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  ช่วยกันว้า ช่วยกันขนส่ง
ไหนไหนไหนส่งไหนส่งไหน ลบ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 
ซ้ายขวาซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลบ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 
ซ้ายขวาซ้าย
มีคนขึ้นบอลลูน
เร็ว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 
โอ้ยทำไมมาส่งช้าจังเลยอะฮะ
เออพอดีมีอุบัติเหตุนิดหน่อยครับเย
ถึงแล้วครับ ว้าว เจ็ดสิบห้าบาทครับ
้
ไม่เป็นไรพวกเรารอได้รอจนหน้าเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ยโอ้โห
ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราทำอะไรต่อไปเดี๋ยวฉันจะขอกดปุ่มสีเหลืองนี้นะทุกคน
ไหนลองกด
เฮ้ยจะ
โอ้ยไปส่งข้างไหนโอ้ยข้างบน
ต่อไป ฮอตอีท
อู้
เฮ้ยเขาจะให้เราทำอะไรอ่ะ
ข้างบน ส่งพัสดุข้างบนครับ
โอ้
เป็นพัสดุเกี่ยวกับอาหารด้วยทุกคน
ขึ้นบอลลูนไหม
ด้านในเนี่ยมีอะไรนะอยากรู้จังเลยอ่ะเพื่อน
อย่านะ
ห้ามเปิดพัสดุเด็ดขาดเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นอาหารชาววังเลยนะเป็นอาหารของคนรวย
เฮ้ย
อุ้ยแต่ถ้าขึ้นไปด้านบนตรงนั้นเนี่ยฉันว่าเราควรที่จะหาแบบ พวกยานยนต์อะไรที่มันดูปลอดภัยกว่าไอ้รถคันนั้นน่ะงั้นเราควรนั่งบอลลูนดีกว่า มา jubjang มา ใจเย็นนะเอาละทุกคนพร้อมนะ
อ่ะ พร้อมแล้ว
ไป
ว้า
เออแหละยอด
ว
เดี๋ยวแป้งเราไปผิดทาง
อ้าวรอรอรอ
ข้างหลัง
นี่นี่นี่เราต้องไปส่งบนนั้นใช่ไหมล่ะเพื่อน
ใช่
โอ้ทิศทางลมตอนนี้กำลังดีเลยแล้วพี่ไม้เป็นไงบ้างอากาศ
น่า โอ้โหเสียวมากเลยข้างล่างสูงจัด
<laughs> ลมมันเย็นนะลมมันเย็น
เย็นตูดตอนนี้
เราจะขึ้นไปด้านเอ่อตรงสกีตรงนั้นพอดีนะครับ
สองเลยไหมครับ
ตื่นตื่นโอ้โหข้างบนมีหิมะด้วยอะทุกคน
เฮ้ยเราสามารถตอนลงเราสามารถเล่นสกีลงมาได้ด้วยนะ
เอ้ย
จริงปะเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันไม่เคยเลยอะ
มันต้องต้องแจ่มมากแน่
ไม่เคยที่จะได้ขับสกีเลยสักครั้งหนึ่ง
ชนชนข้างหน้าชน
เนี่ยหนาวมากเลยควัน
ชนไหมเนี่ยชนไหมเนี่ย
ชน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 
ออกปาก ไม่ชนโอ้โหการขับของฉันเนี่ยมันแบบ
โอ้ ย
professional
ไม่ไปส่งแล้วไม่สนแล้วไปไปไป
โอเคทุกคน พร้อมนะ
ไปดีกว่า
ไป
ลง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  เอามา jubjang ลงลงลง
ปะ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 
เอ้ย
หาน
ถึงแล้วเอาละส่งพัสดุมาส่งพัสดุครับ
มา
อ๋อนั่นมันอาหารที่ฉันส่งดิอุ้ยฉันต้องการมาม่ารสต้มยำกุ้งพอดีเลยขอบคุณมากเลยนะ
โอ้ย
เย
เย้
้เราได้ส่ง hot noodle ให้กับคุณลุงแก่แว่นเขียวเรียบร้อยค่ะและดูเหมือนว่าเราจะมี quest อันต่อไปด้วยซึ่งพี่ไหมจะเป็นคนดึงพัสดุนั้นออกมาพัสดุอันต่อไปเขาบอกให้เราไปไหน
อึ๊บ
และพัสดุอันต่อไป
ไปไหนครับข้างล่างเลยเหรอ
ติตี น
โอ้โหไกลเลยสองร้อยเมตร
เราไหลได้นะเราไหลลงไปเลย
นี่นี่รถคันนี้รถคันนี้
Delivery down Ski Hill เฮ้ย
โอ้ย
นี่ไงนี่ไงเราต้องเลื่อนลงไปอะ
มันมีจานด้วย
แป้งมานี้ อันนี้ใกล้เลย
นี่นี่นี่เขาบอกให้เราลงไปส่งข้างล่างนั้นซึ่งยานพาหนะที่เราจะใช้นั่นก็คือถาดถ้วยไหกระมังหม้อพี่ไม้ลงไปก่อนเลย
เหรอ เอ้ยเอ้ย
เอา พี่กิ
เอ้
ต
ย
พี่กิ
ผมไม่ฟังผมไม่ฟัง
ต โอ้โหพัสดุ
เอ้ ย
ไปพัสดุของเราเป็นไงบ้าง
ไปแล้วนะพี่กีดจะมารับแล้ว
เอ้ย เอ้ยพี่กิ้งไปพร้อมกับพัสดุแล้วแม่
เฮ้ยหนูอยากไปด้วยหนูอยากไปด้วย
อันนี้อันนี้แป้งฐานนี้
ไปพี่ไม้ไป พวกเรา
โอ้
ไปกัน
โอ้
ยิบ
ใช่ปะเนี่ย
โอ้ช่วยด้วย
ใช่อันนี้แหละลงไปด้วยกัน
โอ้อ้าว
ไป
โอ๊ย
โอ้
โอ้โหแล้วตดทำไมพี่ไม้ตดทำไม
ตดเลยเดี๋ยว
โอ้
เย้
โอ้
เอือโอ้โห
พี่กิตมาแล้วแล้วพี่กิต
อีกสามตลบ
โอ้ โอ้ย
เอื้อ
โอ้
พัสดุของฉันยังอยู่ดีไหม
โอ้ดีดีดี
ยังอยู่ดีครับเอาเอาเอาเร็วเร็วพี่กิตไปส่งเร็วเดี๋ยวลูกค้าโมโหเราทำไงเนี่ยหน้าตา
ไหน
อือ
เขาเริ่มโมโหแล้วแล้วนะเนี่ยเฮ้ยฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ส่งดีๆหน่อยเนี่ยยับเยินหมดเลยอ่ะโอ
โอ้้
เย็นมาก
เราได้ปลดล็อกกางเกงในด้วยแหละนี่คือภารกิจต่อไปของเราหลังจากที่
โอ้ยมึนเลยอ่ะ
ใช่
เรามาส่งลานสกีเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราได้มาเจอกับ Delivery Hall
วู้ฮู
ไหนไหนไหนไห้นกดลงไปสิเพื่อนอ่าเขาบอกให้เราไปที่ร้านอาหารค่ะ
เราต้องมาส่งน้ำแข็ง
เขาบอกว่า
Delivery to Motel เฮ้ย
ภัตตาคารภัตตาคารที่โรงแรมกำลังต้องการน้ำแข็ง
อันนี้คืออะไรอ่ะน่าจะเป็นอาหารแช่แข็งป่ะ
น้ำแข็งครับ น้ำแข็งครับน้ำแข็งต้องการน้ำแข็ง
อ๋อหมายความว่าเขาจะต้องเอาไปแช่พวกของสดแน่เลยช่วงนี้เนี่ยตู้เย็นอาจจะไม่ค่อยเย็นพอแต่งั้นมาพวกเราถือน้ำแข็งคนละไม้คนละมือแล้วก็จับไปเอ้ยระวัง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 
<laughs>
โธ่ฉันบอกให้ระวังพี่กิตนี่ไหลลงมาย้วยเลยยิ่งกว่าน้ำสลาม
เออกำลังกำลังขึ้นไป
มามามา มันต้องเกาะทีละคนอ่ะต้องเอาน้ำแข็งขึ้นไปก่อนพี่กิตเนี่ยเนี่ยเอาน้ำแข็งขึ้นไปตรงนี้เห็นป่ะมันมีที่วางอยู่
อย่า อย่า clothesline ผมสิครับ อย่า clothesline from hell
มาเนี่ยเฮ้ยผมช่วยคุณเองฮึบโอเคโอเค
ไปเลยไปเลย
ไปไปไป
เอาละตอนนี้ รู้สึกว่าสถานการณ์ เออ
หกร้อยเมตรเลยเหรอ
คุณกิติคะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างคะ
โอ้ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างแย่เลยครับผมห้อยติ่งลงมาแบบนี้ครับชีวิตมันอยู่บนเส้นด้าย
อันนี้รู้สึก
แล้วพี่ไม้ใช้พุงขับด้วยโอ้
เฮ้ย jubjang จับพี่ไว้ jubjang จับพี่ไว้
เขาบอกให้เราไปตรงนู้น
จะจับอยู่
โมเทลอยู่ตรงนู้น
jubjang เฮ้ย
ระวังนะ
คุณกิติคะ ข้างล่างเป็นยังไงบ้างคะ
อ้าวข้างล่างตอนนี้ หนอง เป็นเหมือนทะเลครับผมแล้วแล้วผมจะโดนใบพัดฟันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ยโอ้โหหงอนหงอนใกล้มากเฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้ไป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 ให้ไกลจากทะเลหน่อยถ้าเราตกลงไปเราตายนะเนี่ยโอ้แล้วสองคนนั้น
พยายามขับอยู่
สองคนนั้นคือคุณอะไรกันเนี่ยคุณเป็น
เฮ้ย
คุณคุณจับให้มันอยู่นะคุณจับให้มัน
ผมเกาะคุณกิตอยู่
เอา
อยู่
ผมเกาะอยู่ ผมเกาะคุณกิตอยู่
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ผมไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าใครมีสปอนเซอร์การทำประกันอะไรบอกผมด้วยครับ
พี่ไม้ค่อยๆลง
มาแล้ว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 
พี่ไม้น้
เรากำลังจะ landing
เฮ้ยเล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 ย
ำน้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 
พี่ไม้เลยพี่ไม้เลย
พยายามอยู่พยายามอยู่
คุณกลับไปฝั่งนู้นก่อน กลับไปฝั่งนู้นเออเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นอย่างนั้นพุ่ง
เออผมผม
ค่อยๆลง
ลงไปเลย
กำลังควงผมกำลังควง
ค่อยๆลง
พุ่ง
ค่อยๆลง
ผมกำลังควง
ลงไปพุ่งลงไป
ค่อยๆลง
เอาละนี่คือโรงแรมห้าดาวที่อยู่ติดกับทะเล
เออ
เรากำลังจะพุ่งลงไปเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้
โอ้
เฮ้ยแต่ของได้
ระเบิด
โอโอเค
เฮ้ยของยังอยู่ของยังอยู่ มา
เฮ้ย
เอาปู
ตอนนี้ก็ถึงเวลา
ปีอะไรอะตัวอะไรอะ
โอ้วิ่ง
การ ส่งของเย
โอ้้เอาไปวางเอาไปวาง
ยืด ยืด
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมีปู
เฮ้ยปู
มี
วิ่ง
โอ้
ปู
ย
เยี่ยมมากครับ
มือมันอยู่ในรูมันอยู่ในรู
กี้ปูวิ่งอ่ะเฮ้ยมันมามันมา
เฮ้ย นี่คือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเราอะ
โอ้ยอ๋อ เวรกรรม
โดนปูชน
ไอ้เพื่อน
เมื่อเราส่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะดูเหมือนว่าปูมันจะโมโหพี่กิตลองเอาปลาให้มันกินมา
เออลองปลาให้มันกินดีกว่าไอ้ปู
มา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 
เจ้า
นี่
โอ้ยหิวปลา
ปูเลี้ยงดูเจ้าปลาเจ้าปลาเลี้ยวมาดูเรา
โอ๊ย
โดนปูชน
ไม่
หนูว่ามันไม่กินน่ะ
มันไม่ไป
ปีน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 
ไปนะ
Ladies and gentlemen ตอนนี้ถึงเวลาการส่งพัสดุสองกล่องแล้
ครับผม
ไปอ๋อรอบนี้เลยรอบนี้ดีรอบนี้ดีดี
ว เตอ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 
ขอขับแบบนิ่มๆอ่ะ
เตอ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 
นิ่มนิ่ม
เดี๋ยวก่อนกล่องร่วง
โอ้โหเฮ้ยข้างหน้ามีทอร์นาโดเอ้ยยกยกกล่องขึ้นหน่อยกล่องจะพังแล้วโตโต กล่องจะพังแล้วโอ้โหดำปีเลย
ผมยกแล้วผมยกแล้ว
เดี๋ยวได้แค่นี้
ไปแป้งไป
ไปนะไปต่อนะเอาเราจะไปแบบช้าๆโอ้โหข้างหน้ามีทอร์นาโดด้วยเราต้องคอยระวังให้ดี
ไปเลย
รู้สึกว่าทอร์นาโดนี่มันเล็กจิ๋วมากอ่ะไม่ต้องระวังมันก็ได้มั้งเนี่ยเฮ้
โอ้ยมันมีเนิน
ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเดินเดินดีกว่าเดินดีกว่า
ว่าไปอย่างนี้เดินนะไป
จะถึงแล้วอีกห้าสิบเก้าเมตรไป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  ยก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 
อือ
พวกเราสามัคคี
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
หุยเล่หุย หุยเล่หุยการส่งพัสดุคืองานของเราถ้าเราไม่มีงานนี้เราจะไม่มีจะกินแล้ว
ไปเร็ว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 
ดูการยกด้วยยกข้างหลัง
เออแบกหลังแบกขึ้นหลังแบกขึ้นหลังแบกขึ้นหลัง
ไหน <laughs>
ยกข้างหลัง
นี่คือหนูน้อยโมโมทาโร่ที่กำลังแบกลูกท้อขึ้นไปสู่ยอดเขาแล้วพี่กิตจะไปถ่วงเขาทำไม
ขึ้นไม่แต่ยกตีน
ช่วยเลยช่วยเดิน
ไปถ่วงความ
คนจั่วเอาไป
ช่วยเดิน
เจริญเขาทำไม
เลยเอาไปเลย
ช่วยเดินช่วยเดิน
พี่กิตยกขึ้นหน่อยยกขึ้นมันจะพังแล้วมันจะพัง
เฮ้
โอเค
ยโอ้ย
เออ
เย้เอาพี่กิต
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยโอ้โหโอ้ยตกใจ
และแล้วภารกิจของเราก็เสร็จสิ้น
เย่หุย
นี่ยังเหลือการส่งของอีกตั้งมากมายให้เราได้ไปส่งกันนะคะ
เยี่ยม
ก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยพวกเราทั้งสี่คนต้องขอตัวลาไปก่อนละกันและถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆและเดี๋ยวพวกเราจะกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวัน
อืม
ครับผม
นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายเอาทุกคนเต้นพร้อมกัน
บายบาย
เตียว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 ตุตุตุจูจู
หนึ่งสอง
โอ้โอ้โอ้อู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 โอ้โห
เอ้ยผมไม่ไหวแล้ว เออ
กลิ่นนี้ที่โลกรอ
อร่อยเลย